สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกคนเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง FUN FISHING Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เดือนนี้เดือนมกราคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมก็ประเดิมกันด้วยคันนะครับ คันเบ็ดนะครับ ผมคันตีเหยื่อปลอมนะครับ นี่นะครับ ผม จัดมาให้นะนะได้ชมกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมก็จะเป็นคัน FISHKING นะครับ รุ่น Red Devil นะครับ ออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้านนะครับ ผม You Love Fishing นะครับ ที่ ส่งคันมานะครับ ส่งคันมาสนับสนุนคันมานะครับ ให้ทางช่องของผมครับ ได้รีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาในซองนะครับ สีแดงนะครับ ผมนี่นะครับ มีทั้งเบสทั้งสปินนิ่งนะครับ แล้วก็เป็นคันสองท่อนด้วยนะครับ จะบอกนะนะว่านะครับคันรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของทางร้าน You Love Fishing นะครับ ผมก็ต้องกระซิบนานาเลยนะครับ ว่าล็อตนี้เป็นล็อตแรกนะครับ แล้วก็ล็อตแรกเนี่ยจริงๆแล้วราคาจำหน่ายเนี่ยมัน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ทีเนี้ย ล็อตพิเศษสำหรับล็อตแรกเลยนะครับ ราคา เก้าร้อยนะครับเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ราคา โปรล็อตแรกเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแกะนะครับตัวคันนะครับ ให้นานา ได้ดูกันนะว่าสเปคคันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมาครับคันนะครับมาในซองสีแดงนะใครชอบคัน ซองสีแดงๆแบบนี้นะครับโห ซองคันนี้ให้มานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหรูหราเลยนะครับ ผมนี่ครับ แล้วก็ช่องใส่คันเนี่ยเขาให้มาสองช่องนะครับ เดี๋ยวให้นานาดูนะครับนี่นะ สองช่อง ซึ่งโอกาสที่คันมันจะกระทบกันเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีทำให้คันเราไม่เป็นรอยง่าย ๆเลยนะครับ นะ แกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นานาดูนะครับ ผม ขอวางซองคันก่อนนะครับ โอ้โห คันตัวจริงสวยมากครับ นี่ครับคันตัวจริงนะครับ ห้องผมอาจจะแคบสักหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้นานาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เอาแค่ด้ามก่อนนะครับ ด้ามนี้โอ้โห ดูด้ามครับ ด้ามสวยมากนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ใกล้ๆกล้องเลยนะครับ นี่ครับดูด้ามนะครับ ผม Red Devil นะครับโอ้โห แค่ด้ามนี้ก็ดูแบบหรูหรามากๆแล้วนะครับ นี่ครับให้นานาดูนะครับ ผม เห็นไหมครับ นี่นะครับ ผมสุดยอดครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ คันเนี่ยมันเรียวเล็กนะครับ ทางนี้ทางร้านเนี่ย ทางร้านส่งคันมาให้ผมเนี่ย จะเป็นอ่าสเปคนะครับ ผม ยาวหกฟุตหกนะครับ แล้วก็ ลายนะครับ ลายสายจะเป็น แปดสิบหก ปอนด์นะครับ แล้วก็น้ำหนักเหยื่อ แปดถึงยี่สิบ กรัมนะครับ Action M นะครับ Action M บนตัวคันเนี่ยต้องบอกเลยว่านะครับ บนตัวคันเนี่ยมีนะครับสกรีนนะครับโลโก้ Red Devil นะครับ แล้วก็แบรนด์ FISHKING นะครับ อยู่ที่โคนคันโอ้คันสวยมากนะครับ ได้ได้พันสลับนะครับ สีดำแดงนะครับ มีด้ายพันรอบคันนะครับ นานาจะได้ไกด์ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ นั่นก็หมายความว่าเวลา action ของคันนะครับ action ของคันเนี่ย มันจะโค้งลงสวยมากๆนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับป้ายนะครับ FISHKING นะครับ ที่สำคัญนะครับผมในเรื่องของตัวคันเนี่ยนะครับ ต้องบอกได้เลยว่า blank เนี่ยเป็น blank ลาย X Cross นะครับ X Cross ทั้งคันเลยนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ให้นานะดูนะครับ ผมนี่ครับ ตรงโคนคันนะครับผม Red Devil นะครับ นี่นะครับ FISHKING นะครับผม FISHKING อ่านะครับผม แล้วดูลาย X Cross นะครับ blank ลาย X Cross เดี๋ยว ให้นานะดู นี่นะครับผม X Cross X Cross ทั้งคันเลยนะครับนี่ฮะ blank ลาย X Cross นะครับผม เห็นไหมครับ เห็นฟ้องโฟกัสหน่อย อ่านะครับ blank ลาย X Cross นะครับ อันนี้ท่อนปลายนะครับ ท่อนปลายนะครับ ดูให้ดู blank นะครับผม นี่ สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ โอ้โห แล้วก็ราคานี้โปรขนาดนี้นะครับ ถามว่าคันน้ำหนักคันนะครับ เบาไหมนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะผมรับได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปตีเหยื่อปลอมนะครับโหชอบมากนะครับคันนะครับ คือคือสิ่งที่ผมชอบเนี่ย ตรงโคนคันเนี่ยนะครับ โคนคันเนี่ย มันจะเรียวนะครับเรียวเล็กเลยนะครับ ผมอ่านะครับ ผม คือตอนนี้เนี่ยในร้านเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ราคาอ่า จำนวนของคันเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะครับ ผมถ้า หมดล็อตนี้ไปนะครับ ก็จะเป็น ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผม ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เท่าที่ผมจับคันณตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็ งานประกอบต่างๆเนี่ย ผมมองว่าแม้กระทั่งนะครับ การเคลือบนะครับ แล้วก็ การพันด้ายนะครับ การวางไกด์นะครับ ความตรงนะครับ ความตรงในการวางไกด์เนี่ย คือจากออกจากโรงงานมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะรับปานีตเลยนะครับ ปานีตเลย แล้วก็ไกด์เนี่ยได้เป็นไกด์ซิกด้วยนะครับ ไกด์ซิก ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มราคามากๆเลยนะครับ นะครับ weight นี้นะครับ ผมก็เหมาะกับงานงานช่อนนะครับ ผม งานช่อนงานกระสูบนะครับ นะ <laughs> ครับ ก็ weight ก็อีก weight หนึ่งก็จะเป็น weight นะครับสิบ ยี่สิบนะครับสำหรับงานงัดโหดๆนะครับ คันของทางร้านที่เอามา test นะครับ ที่ผมเห็นในคลิปของทางร้านนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยว่ามันเอาไปงัดนะครับ งานโหดๆได้แน่นอนนะครับ ผมก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปหานะครับ test คันตัวนี้กันนะครับ หรือว่าการใช้งานจริงนะครับ การดีดเหยื่อการส่งเหยื่อนะครับ ว่ามันสามารถดีดเหยื่อส่งเหยื่อได้ แบบไหนนะครับ ได้ดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็การ จับคันนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมจับดูเนี่ยนะครับ ตรงศอกผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับ มันไม่เกะกะไม่เทอะทะนะครับ เวลาเราตีไปเนี่ยมันก็จะไม่ติดศอกนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์คันเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆนะครับผมอ่ะนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ รีบเก็บได้เก็บก่อนนะครับ ราคาเหลือเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ จาก พันสี่ร้อย นะครับ พันสี่ร้อย กว่าบาทนี่ประหยัดไปโอ้โห ห้าหกร้อยเลยนะครับ นี่นะครับผม FISHKING นะครับ จากร้าน You Love Fishing นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เป็นตัวเลือกนะครับ คันสวยๆนะครับ สเปคดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดสั่งซื้อกันนะครับ ก็มีช่องทางการสั่งซื้อทั้งเพจนะครับ อ่า Shopee Lazada นะครับ มีหมดนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหา รอบออกไปใช้งานคันตัวนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลานะนะกันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ